เล็กจนโตแม่ แม่หลายท้องย่อมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ เติบโตเล็กจนใหญ่ นี่แหละนะ ไม่ใช่ได้น้ำนม น้ำนม คิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอ้ว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฝัน แต่เมื่อล้ำเปลี่ยนดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน เรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกิน
พี่แอมถือสองอันเลยเหรอ เดียว ไม่เป็นไร กล้ามขึ้นเลยเนี่ยคน
คิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอ้ว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอก กลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฝัน แต่เมื่อล้ำเปลี่ยนดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ กับภาพความรักความประทับใจในวันนี้นะคะ บอกได้เลยว่ามีทั้งรอยยิ้มและรอยน้ำตาแน่นอนค่ะ แม่จ๋าลูกอยากบอกแม่เหลือเกินว่า ลูกทุกคนขอบคุณแม่มาก ที่แม่เลี้ยงดูฟูมฟักเรามาด้วยความรักตลอดมา
พระคุณแห่งค่าน้ำนมที่แม่กลั่นจากเลือดในอก ลูกขอแสดงความรักต่อพระคุณอันยิ่งใหญ่นี้ด้วยสองมือที่พนมกราบและดอกมะลิสีขาวบริสุทธิ์
สอนให้ลูกทั้งหลายเดินสายกลาง ทำทุกอย่างพอดีมีเหตุผล ประกอบด้วยคุณธรรมนำทางตน ย่อมได้ผลดีพอต่อบ้านเมือง คำขวัญพระราชทานวันแม่แห่งชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
และช่วงนี้นะครับผมขอเรียนเชิญคุณวิบูลย์ ลีรัตนขจรและคุณจอห์นนี่เอมโปเน่ผู้บริหารจากสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามและบริษัทเซิร์ชเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดขึ้นมาบนเวทีเพื่อมอบรายได้ส่วนหนึ่งของการจัดงานให้กับสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ
และขอเรียนเชิญพลตรีหญิงคุณหญิงอัศนีสวภาพ ประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นผู้รับมอบรายได้ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
และต้องขอขอบคุณนะครับศิลปินดาราและก็คุณแม่ทุกท่านนะครับผมที่ให้เกียรติมาร่วมงานคอนเสิร์ตคิดถึงแม่ครั้งที่สิบเก้าในวันนี้ครับและขอขอบคุณต้นสังกัดของทุกท่านด้วยครับ
สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ขอบพระคุณมากๆนะคะ และต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนการจัดงานในครั้งนี้ได้แก่ อีซูซุ บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน เวชพงษ์โอสถ
ไฟโตเอสซีพลัสครับแบรนด์ลังนกแท้ลอรีโอรีไวท์ลิฟ
จอห์นสันเบบี้ ผลิตภัณฑ์โอวัลติน เอ เจ Music Box รุ่นลูกกตัญญู
น้ำดื่มสิงห์มามิโปโกะบอดี้โกฟและกิฟฟารีนครับ
และที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือความร่วมมือของสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม The Mall และบริษัท Search Entertainment จำกัดค่ะ
และวันนี้นะครับหวังว่าทุกท่านนะฮะจะได้ตัวอย่างนะฮะที่ดีจากพวกเราแล้วก็ศิลปินในวันนี้นะครับผมก็คงจะทำให้คุณแม่และก็คุณลูกนะครับมีความกล้าไม่เขินอายต่อการกล้าแสดงความรักให้แก่กันครับ
จริงๆ แล้วสามารถทำได้ทุกวันเลยนะคะ
ถูกต้องครับคุณแอร์ครับ
เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้นะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ เปล่งเสียงดัง ๆนะคะ ออกมาจากใจเลยค่ะคำว่ารักแม่พร้อมๆกันดีไหมคะ
ครับผมเดี๋ยวเรามานับพร้อมกันเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม
รักแม่ค่ะ
รักแม่ครับ
สำหรับวันนี้พวกเราต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะและสำหรับในโอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญคุณติ่งคุณหญิงอัศนีสวภาสประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์มอบเกียรติบัตรเพื่อเป็นการขอบคุณศิลปินและนักแสดงที่มาร่วมคอนเสิร์ตในวันนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญรับเป็นคู่ๆเลยนะคะ ลำดับแรกค่ะ ขอเชิญคุณละติพันธ์พันพินิจ